ฮุนไดปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของเมืองไทย ด้วยการเปิดตัว IONIQ Lab ที่ True Digital Park กรุงเทพ ซึ่งแสดงถึงสถานะความเป็นผู้นำระดับโลก และความเชี่ยวชาญด้านรถยนต์ไฟฟ้าขั้นสูงของฮุนได ตลอดจนส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และความร่วมมือในประเทศค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัว IONIQ Lab นะครับซึ่งถือว่าเป็น lab สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของฮุนได แบรนด์ IONIQ นะครับเป็นครั้งแรกในโลกครับ ที่เราตัดสินใจเลือกมาลงทุนที่ True Digital Park เนี่ยเพราะว่า เรามี vision ที่ตรงกันวิสัยทัศน์นะครับในแง่ของโลกยุคใหม่นะครับที่เป็นพลังงานไฟฟ้าโลกสีเขียวทำเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ True Digital Park เป็นศูนย์การเรียนรู้ในทุกๆเรื่องอยู่แล้ว และ IONIQ Lab เราก็ตั้งใจที่จะทำให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ รวมถึงเป็นศูนย์ที่ลูกค้าจะได้รับประสบการณ์ของ IONIQ นะครับให้กับลูกค้าทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกันเป็นอย่างมากครับ คนที่เป็นแฟนฮุนไดนะครับ ก็คงจะ ชอบในสิ่งที่เราแนะนำนำเสนอนะครับ นอกจากจะได้รถที่สมรรถนะดี คุณภาพดี ในราคาที่เป็นธรรมแล้ว เรายังมีโอกาสที่จะช่วยรักโลกนะครับ ช่วยทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเขียวขึ้นครับสำหรับทิศทางตลาด EV ในเมืองไทยนะครับ ก็ยังคงมีการเติบโตต่อเนื่องกันอยู่ในช่วงปีหน้านะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับตลาด Market Share ของ EV เนี่ยอยู่สักประมาณสัก 10%นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมี room ที่เติบโตต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่เราพบในตลาดต่างประเทศก็คือว่าเมื่อตลาดโตไปถึงประมาณ 20 หรือ 25% นะครับก็จะเริ่มมีการเติบโตที่ช้าลงหรือลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะเป็นโจทย์เป็นการบ้านนะครับที่เราจะต้องไป ดูกันต่อนะครับว่าเราจะทำอะไรเกิดขึ้นในอนาคตครับ
สำหรับฮุนไดไม่เพียงเดินหน้าสู่อนาคตด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังนำเสนออัตลักษณ์และพร้อมแบ่งปันเรื่องราวอันน่าทึ่ง ภายในโซนพิเศษของศูนย์ IONIQ Lab เพื่อให้ลูกค้าทุกคนได้สัมผัสกับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าของฮุนไดอย่างใกล้ชิดค่ะ